And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับผมมาดูรอบรองชนะเลิศ full team สายเขียวซีซั่น207 นะครับสายบนนะครับเป็นการพบกันระหว่างคุณก้าพบกับคุณโฟนนะครับตอนนี้ผมยังไม่หายไข้นะครับผมเสียงก็เลยยังแห้งๆอยู่นะครับการให้เสียงอาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีใครทำแทนจริงๆนะครับไปดูกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมโฟน หรือว่าโฟนซักเซส มาจากขับจ๊าบอีสปอร์ต ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมก้าพนัทฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานใน BCL ของทั้ง2ท่านนะครับฝั่งของคุณโฟนเนี่ยลงแข่งมา3ครั้งนะครับผลงานที่สุดคือมาถึงรอบรองชนะเลิศแบบนี้เลยนะครับส่วนคุณก้าเนี่ยเคยได้แชมป์มาแล้ว1ครั้งนะครับซีซั่น176 ใน eFootball 2024 ภาคที่แล้วนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณโฟน 4132 long ball counter นะครับประตูเป็นจูริจิดอนนาลูมาคู่เซนเตอร์นะครับชุนกุนเด้กับกาเบรียลมากันเยสครับแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาโยชูคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรับดิคาไลส์ครับตัวรุก2คนนะครับตรงกลางนี่เป็นเลโอเนลเมสซี่ครับด้านขวายืนต่ำนิดหนึ่งดานิโอโมด้านซ้ายตั้งเป็น LMF นะครับผมมูซาเดียบี้ครับผมคู่หน้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้กับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ส่วนฝั่ง full card เขียวของคุณก้านะครับ 4-2-1-3 possession game นะครับใช้โค้ชเจอราร์ดนะครับผู้รักษาประตูเป็นเบนโต้นะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยใช้เป็นคายวอลเกอร์มายืนเป็นเซนเตอร์ยืนคู่กับคริสเตียนโรเมโรนะครับแบ็กซ้ายอเล็กซ์กิเมลโดแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับนิโก้ลูวิสนะครับแล้วก็เอาจูดเบลลิงแฮมมายืนเป็น CF ยืนต่ำนะครับตัวรุกนะครับผมก็เป็นมาตินโอเดกาดปีกด้านซ้ายนิโก้วิลเลียมส์ด้านขวาเป็นบุโกโยซาก้าหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูนะครับรอบรองชนะเลิศแข่งกันนัดเดียวตัดสินนะครับถ้า 90 นาทีเนี่ยเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินแต่ว่าเราเพิ่มเวลาจากปกติ 6 นาทีแข่งเป็น 8 นาทีนะครับผม เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับคุณโฟนเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาฮะมากับชุดเสื้อน้ำเงินกางเกงขาวนะครับส่วนฝั่งของคุณก้านะครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดส้มนะครับผมเอ็มบัปเป้หาบอลเหมือนจะหาไม่เจอแต่ก็ยิงลูกนี้เอาเข้าไปเฉยเลย1-0นะครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้ หรือว่าเป็นสูตรครับ <laughs> เหมือนจังหวะแรกเนี่ยจะหาบอลไม่เจอนะครับ ลูวิสเนี่ยคือเหวอไปแล้วนะครับหลงทิศไปแล้วนะครับนี่ต้องมาเคลียร์กันหน่อยแบ็กกับเซนเตอร์ครับ กลายเป็นดีไปเลยครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้แค่ play แรกเท่านั้นเองครับมีโอกาสยิงครั้งแรกก็เป็นประตูเลยครับคุณโฟนเดี๋ยวดูเลยครับบอลมาจากด้านซ้ายเหมือนจะ fake แล้วมันติดแข้งติดขานิดนึงนะครับแต่กลายเป็นว่าวนกลับมาบอลอยู่ที่เท้าพอดีนะครับโอ้เป็นสถานการณ์แบบนี้เป็นใครก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นฝั่งที่ได้ประตูก็จะยิ้มแฉ่งเลยนะครับผมเริ่มต้นดีมากนะครับแต่ถ้าฝั่งที่เสียประตูอย่างคุณก้าเนี่ยครับผมอาจจะต้องรวบรวมสติกลับมานิดนึงนะครับว่าโอ้โหเสียไวแบบนี้ยังไงเกิดอะไรขึ้นครับแค่เพียงเสี้ยวจังหวะเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับผมมันเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับผมตาม 1-0 แล้วครับคุณก้าเอาละครับแต่เวลายังมีอีกเยอะนะครับอย่าลืมว่ารอบรองชนะเลิศแข่งกัน8นาทีนะครับ บอลอยู่ที่บุโกโยซาก้าครับซาก้าเล่นปีกขวานะครับวันนี้ ลูวิสยัดไปเบลลิงแฮมยืนสูงแล้วครับแล้วไหลมาช่องนี้ซาก้า ไม่ต้องรอนานครับตีเสมอได้อย่างทันควันครับมา5นาทียิงกันไปฝั่งละ1ลูกแล้วครับ โอจากบูกโยซาก้า เป็นการ์ดเขียวไม่มี booster นะครับซีซั่นนี้การ์ดเขียวล้วนๆนะครับแต่ใช้การ์ดเขียวร่างเก่าร่างใหม่ได้หมดนะครับเห็นแวบๆว่ายังมีพวกอเล็กซ์กิมาโดแบ็กซ้ายอยู่นะครับเป็นการ์ดเก่าๆโอ้โห นิโก้วิลเลียมส์ดูใกล้ๆนี่ทรงผมโคตรเท่ ใน mobile ยังเท่ขนาดนี้ใน PC จะละเอียดขนาดไหนครับเบลลิงแฮมครับหนุนขึ้นมาสูงเลยนะครับแต่ยืนต่ำเป็น CMF นะครับต้องชมเบลลิงแฮมนะครับเติมขึ้นมาแล้วเหมาะเจาะพอดีนะครับซาก้าวิ่งสอดขึ้นมา ตัวแบ็กซ้ายที่จะต้องประกบซาก้าคือนูโน่เมนเดสนะครับเนี่ยยืนห่างนิดนึงครับโดนแทงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดนล่อเป้าไปเลยนะครับดอนนารูมาเอาละครับกลับสู่เกมนะครับคุณก้า ไม่มีอะไรต้องกังวลฮะกลับมาเท่ากันแล้ว1ประตูต่อ1ครับ เนี่ยจังหวะเคลียร์จะเล่นคล้ายๆกับจังหวะแรกให้เอ็มบัปเป้ครับไม่ได้ ออกมาทางซ้ายครับกลับสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยสถานการณ์ ประตูกลับมาเท่ากันนะครับนิโก้วิลเลียมส์ ให้ที่เบลลิงแฮมอุ้ยขวาสุดนู่นซาก้ายืนเลาะริมเส้นนู่นนะครับไกลๆนู่น <laughs> ไม่สนโลกแล้วยืนโอ้ยไกลไปหน่อยครับผมจ่ายแบบเดือดๆก็เลยโดนเดียบี้นะลงมาช่วยเกมรับได้นะครับแล้วสวนทันทีนะครับคุณโฟน มาอยู่ที่เอ็มบัปเป้ฉีกไปด้านข้างแล้วตวัดมาให้เมสซี่เมสซี่มันแต่มุมนี้ต้องเข้าขวาต้องตวัดต่อครับเดียบี้หมุนเข้าขวาแล้วตวัดย้อนมา ซาร่ามันเหลื่อมไปนิดนึงครับยังตามเก็บได้อยู่ครับดานิโอโมไม่ยิงครับให้เมสซี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ใจเย็นซะเหลือเกิน2-1ครับจากเลียวเนลเมสซี่นี่เป็นการ์ดเขียวเก่าๆนะครับผมการ์ดเขียวเก่านี่ต้องบอกว่าจังหวะนี้ใจเย็นจริงๆนะครับ ค่อยๆเปาะไปค่อยๆแปะไปนะครับเปาะไหน มั่นใจชัวร์ยิงครับแล้วยิงแบบเน้นทิศทางนะครับไม่ได้เน้นอะไรรุนแรงสวยงามอะไรมากนะครับ เบนโต้นะครับผู้รักษาประตูฝั่งของคุณก้าการ์ดทีมชาติบราซิลนะครับดูครับจ่ายง่ายๆนิ่มๆเข้าไปครับสีส้มตรงนั้นอยู่3คนนะครับ จะ match up จะ pressure อะไรมันก็ดักลำบากเหมือนกันนะครับจังหวะมันจวนตัวจริงๆจังหวะ กรณีจะสวิตช์ตัวไปเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะสวิตช์ตัวนะครับ เมสซี่พลิกได้สวยครับจังหวะเล็กๆนะครับก็กลายเป็นประตูได้ครับ นำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณโฟนครับจากเลีโอเนลเมสซี่ครับ เขาทำประตูกันไวมากครับผม15นาทีนะครับเนี่ยมีกัน3ประตูแล้วนะครับ รูปเกมแบบนี้ทรงเกมแบบนี้เนี่ยเกมรับอาจจะเปิดนะครับเกมรุกก็ต้องดูว่าใครจะคมกันครับลูกากูโอกาสบ้างครับผมเบลลิงแฮมไม่ยิงจะให้ที่นิโก้วิลเลียมส์เติมขึ้นมาก็โดนประกบก่อนเลยครับแล้วโดนสวนทันทีเลยครับคุณโฟนตั้งมาสวยครับซาร่าให้เอ็มบัปเป้โอ้โหซ้ายสุดมี เบาครับแม้จังหวะแบบนี้เป็นใครก็เซ็งนะผมก็เซ็งนะครับเวลาถ้าเราจ่ายไปแล้วเนี่ยถ้าตัวที่จะรับบอลเนี่ยมันไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะรับบอลได้ดีนะครับไม่ว่าเราจะกดแรงแค่ไหนนะมันจะกลายเป็นว่า ส่งเบาเบานะครับเหมือนเตะลูกเหล็กเลยนะฮะเป็นทุกคนครับ เซ็งมากจังหวะแบบนี้นิโก้วิลเลียมส์ครับมาดูจังหวะของคุณก้าบ้างครับรอแบ็กเติมมาแล้วครับกิมาโดเปิดด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกครับ เอาละครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้ครับ ฝั่งนี้ตั้งเป็นเท้าซ้ายของโอเดกาดใช้โอเดกาดเตะเลยหรือเปล่าครับปกติหลายคนก็จะชอบ ใช้เป็นเท้าขวา <laughs> วิ่งตามมาด้วยครับเมนเดสนี่จากแบ็กซ้ายนู้นนะครับผมวนมาเล่นสั้นๆนะครับผมกิมาโดหมุนมาให้ลูอิส ขวามีครับเอายังไงดีให้ที่เบลลิงแฮมอ้าวขวามีอเล็กซานเดอร์โนเติมขึ้นมาต้องเปิดแล้วเปิดไหมเปิดวนซ้ายวนขวาแล้วเปิดย้อนติ่มลูกนี้ ลูกากูยังได้ย้อนมาแล้ววิลเลียมส์เรียบร้อยโอ้โห เหมือนจะไม่ได้แต่สุดท้ายก็ได้จนได้นะครับนิโก้วิลเลียมส์ แต่น่าจะได้ตั้งแต่ลูกากูครับอเล็กซานเดอร์อาโนเติมขึ้นมาได้เหมาะเจาะนะครับแล้วก็ควบคุมอนาล็อกได้ดีนะครับคุณก้าหมุน 2-3 จังหวะนะครับก่อนที่จะเปิดย้อย ติ๋มๆนะครับไอ้ลูกากู แต่สุดท้ายติดเซฟก่อนนะครับดอนนารุม่าแต่นี่ฮะติดเซฟ แต่ลูกากูเข้าทางพอดีครับแล้วก็ใจกว้างดังขุนเขาดังน้ำทะเลครับเห็นวิลเลียมส์ว่างอยู่ครับยิงออกนี่ยากกว่ายิงเข้าเลยครับลูกนี้นิโก้วิลเลียมส์ดูอีกทีนึงครับ เทไปหมดด้านซ้ายหมดเลยนะครับแนวรับของฝั่งคุณโฟนนะครับอ่ะกลับสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ2-2ครับดูท่าคู่นี้เนี่ยอยากจะกินกันยากแล้วนะครับ เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึง30นาทีแล้วนะครับ คุณโฟนบุกมาอีกครั้งหนึ่งโดนดักก่อนเลยครับคายวอลเกอร์นู่นนะซาก้าขวาสุดบนสุดนะครับผมยืนไปคุยกับผู้ตัดสินอยู่ตรงนู้น <laughs> กิมาโดโอ้ยจ่ายช้านิดนึงครับโดนปั๊มไปแต่บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของคุณก้าครับ เสียงผมอาจจะไม่ได้ 100% แต่ใจผม 100% นะฮะตอนนี้นะ <laughs> แหกปากมากไม่ได้ครับเดี๋ยวคออักเสบ <laughs> แต่บางทีบางจังหวะก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ <laughs> มาตินโอเดกาดก็เบิ้ลไปอ่ะเล่นกันสั้นๆครับ ลูวิสให้ที่เบลลิงแฮม ไม่เข้าก็ยังไม่รีบจ่ายนะครับฝั่งของคุณก้าพอจ่ายไปลึกๆปุ๊บเนี่ยมันจะเสียจังหวะเสียบอลไปนะครับเอาละครับคุณโฟนเอาบอลกลับคืนมาได้หนุนไปข้างหน้าโอ้ยแต่กลายเป็นของลูวิสต่อไปครับทางซาก้าใหม่ครับ เทนวิ่งอ้อมไปแล้วครับให้เทนเล่นกับซาก้าครับ เทนวิ่งย้อนมาดีกว่าครับลูวิสดึงซ้ายดึงขวาเอาใหม่ครับพยายามจะเจาะด้านขวาให้ได้ครับ แล้วโอ้โหไปแล้วขวาสุดมีไม่จ่ายไม่ได้มุมไม่มีครับแล้วโดนคุณโฟนจะสวนแล้วครับผมดักได้โอโมให้ที่เมสซี่ มองหาที่เอ็มบัปเป้มีไคลวอลเกอร์ยังห้อยอยู่นะครับคำว่าไคลวอลเกอร์เล่นเซนเตอร์ไม่ดีนะครับร่างเขียวนี้ตอบโจทย์ <laughs> ร่างเขียวมันก็จะ ไปตามแมตช์ที่มาที่ไปนะครับผม stat ค่าพลังก็จะล้อตามนั้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเอาพวกการ์ดแบ็คขวามาเล่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเราฉลับแล้วซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับ ยังมีเส้นปากประตู <laughs> ยังมีตัวสุดท้ายนะครับผมวิ่งตามมากดดันอยู่นะครับยังบุกต่อครับคุณโฟน กำลังจะเข้าสู่45 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับชิง one two โอ้แต่จ่าย one two มาที่ลูกากูครับมาที่ซาก้าข้างในลูกากูยังไม่มาครับซาก้าต้องวนรอก่อนครับรอเทนมาแล้วครับให้ที่อเล็กซานเดอร์โนเทนเปิดโลกนิ่มชกออกมาก่อนการตุมาเอาแล้วครับช่องนี้ไม่โอ้ยิงไกลไม่ได้ครับมีดูขวางอยู่แล้วจะสวนอาจารย์จะให้โอกาสหรือเปล่าครับคุณโฟนโอโมเบิ้ลไปไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับกลายเป็นว่าเพสุดท้ายคุณก้าได้อีกทีนึงครับเอายังไงดีเบิ้ล one two โอ้เบาอีกแล้วครับนี่จังหวะแบบนี้ผมโคตรเบื่อ <laughs> ถ้าสมมติว่ามันประมวลผลว่าจ่ายลูกนี้ไปไม่ตรงตัวเพื่อนเนี่ยมันจะเบามากนะครับไม่ว่าเรา จะกดเต็มหลอดก็ตามนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับก็เพิ่งมีการปรับ patch นะครับเหมือนจะ จุดประสงค์ดีแหละนะคือถ้าจ่ายไม่ตรงก็จะทำให้บอลมันไปช้าลงแต่สุดท้ายมันเป็นการเสียบอลแล้วบางทีเสียเปรียบเลยนะครับ อยากจะให้ปรับตรงนี้ด้วยนะครับบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะแต่ผม เวลามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการปรับ gameplay อะไรต่างๆเนี่ยผมก็มาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันจริงยังไงนะครับแต่ละข้อแต่ละข้ออ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับมาดูรูปเกมกันต่อนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับยัง 2-2 นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองครับ บอลบุกของคุณก้าครับผมเบลลิงแฮมม้วนมาม้วนม้วนแล้วติดมือเหลือเกิน นั่นละหลอกอ้าวล้ำหน้า ลูกากูครับ แม่ เหลื่อมไป2ตัวเลยนะครับวิลเลียมส์ก็ล้ำหน้าเหมือนกันโอ้แต่ จับบอลอยู่กับอนาล็อกได้ติดมือติดเท้าดีเหลือเกินนะครับฝั่งของคุณก้าครับ พื้นที่ในกรอบเขตโทษนี่อันตรายนะถ้าไปเข้าพงเข้าพวดก็โดนจิ้มหลุดหายได้เหมือนกันนะครับถ้าจะประคองแค่คุมโซนนิ่งบางทีก็โอ้โดนล้อเป้าเอาง่ายๆนะครับบางทีมันก็เล่นยากนะเกมรับ ถ้ายิ่งไปเจอคนที่เล่นเกมรุกเข้าใจจังหวะ AI เป็นอย่างดีนะครับผมก็ ต้องวัดกันที่กึ๋นแล้วครับยังไงนะครับโอกาสของคุณโฟนมาบ้างแล้วครับผมเมสซี่ให้เบิร์น one two ดักได้แล้วครับคุณก้าแล้วจ่ายออกทันทีเบลลิงแฮมเบิร์นอีกทีนึงครับผมมีตัวเปลี่ยนทิศแกนมาที่ซาก้าครับยืนรอริมเส้นอยู่แล้วแต่ว่าเมนเดสไม่ขึ้นเลยครับอาจจะไป marking หรือเปล่าครับเบิร์นชิปลูกนี้อาโนเติมขึ้นมาโอ้โหจะดูดบอลลงอย่างเข้าทางครับโอเดกาดให้ที่เบลลิงแฮมไม่ยิงครับที่วิลเลียมส์มีตัวเติมมานะครับกิมาโดไม่ยิงครับให้โอ้โหใจเย็นใจเย็นเหลือเกิน แม่ไม่ยิงเมื่อไม่ชัวร์ครับแล้วสุดท้ายก็ชัวร์จนได้ประตูด้วยครับบูกาโยซาก้า โอ้โห แม่ใครเล่นเกมรับถ้าเป็นผมนะผมก็รำคาญ <laughs> จะยิงก็ยิงก็ดี <laughs> อันนั้นถ้าเป็นผมนะแต่เล่นระดับโอ้แข่งขันกันแบบนี้ก็ต้องใจเย็นๆแล้วครับใช่ป่ะจะไปเข้าพงเข้าพวดนี่โดนไปนานแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็ทำได้ดีสุดแล้วนะครับจังหวะนี้ของคุณโฟนนะครับแต่ก็โดนความนิ่งของคุณก้านะครับผมดึงบอลเล่นกับอนาล็อกได้ดีมากๆดูครับซาก้าแตะเรียบหลบนิดนึงนะครับ ไปกด pressure เข้าบอล แล้วโดนเหลี่ยมหลบแบบนี้เนี่ยคือ มันก็อาศัยประสบการณ์แหละครับคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าว่าตัวที่จะมาจิ้มบอลเนี่ยมันมาทิศทางไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็แตะอนาล็อกหลบนิดนึงโอ้กลายเป็นเหลี่ยมได้เปรียบไปเลยทันทีโอ้แล้วดักบอลได้ต่อเนื่องเลยครับผมกำลังจะได้ใจครับคุณก้าไม่ได้ ย้อนมาเซตใหม่ที่ดอนนารุม่าครับเปิดยาวกำลังจะเข้าสู่60 นาที1
The attendance for this match was 71,550.
ชั่วโมงนะครับ ครึ่งหลังมีประตูเพิ่มขึ้น1ประตูเป็นของคุณก้าครับ แล้วดูเหมือนว่าโมเมนตัมรูปเกมจะได้บุกต่อเรื่อยๆนะครับปั่นก้อยไปสวยๆนะครับนิโก้วิลเลียมส์โยกเข้าในครับเจอกับคิมิกคิมิกปั๊มมาได้ครับแล้วจ่ายยาวขึ้นบอลไม่ได้ครับติดลูวิสหนุนขึ้นมาเบลลิงแฮมวิลเลียมส์เบิร์นไปที่กิมาโดโอ้โหวิลเลียมส์ยังไม่มาครับแหมไม่ได้ทำเหมือนที่ซ้อมไว้นะครับวิลเลียมส์หมดแรงขาอ้าวได้สวนสวยแล้วครับผมฝั่งของคุณโฟนมาเลยครับโอโม2-2นะครับดานี่โอโมเจอกับวอลเกอร์เปิดเล็ดเลียดมาไม่ถึงโดนเคี่ยวมาก่อนครับหลุดลูกนี้ได้เปล่าไม่ได้เลยครับเอาละโดนคุณก้าจะสวนบ้างนะครับแล้ววนด้วยครับผมไม่ได้เสียบอลจากเท้าง่ายๆวนไปวนมาเปลี่ยนอนาล็อกได้แล้วที่กิมาโดมีตัววิ่งขนานมา อย่างดีที่กุนเด้ครับมาซ้อนแบ็คนะครับ <laughs> แบ็คคิมมิกนี่หลุดตำแหน่งไปแล้วโอกาสแหมช้าไปนิดนึงเอาละครับโอกาสของคุณโฟนมาบ้างแล้วครับผมเล่นง่ายๆสั้นๆครับ ดีแคไลซ์ให้ไปที่โอโมโอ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  สุดท้าย
A few moments later.
แมตช์นี้เกมหลุดไปนะครับทุกคนนะก็เป็นการหลุดแบบสุดวิสัยนะครับก็เลยมีการแข่งขันกันต่อนะครับในสกอร์เดิมเวลาเดิมนะครับจับคู่ใหม่นี่คือกติกาของเรานะครับก็มาสู้กันต่อนะครับเมื่อกี้นี้ ราคา <laughs> สกอร์2-3เหมือนเดิมนะครับบุกกันต่อบัปเป้มายิงแล้วยิงลูกนี้ <laughs> เต็มเต็มเป็นต้อเลยครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับคุณก้าเอาอีกทีหนึ่งก็ไปติดบล็อกครับโอ้เดี๋ยวดีบอลออกผมจะได้พักหายใจหายคอหน่อยครับ <laughs> หายใจแป๊บหนึ่งครับ <laughs> นำแค่ลูกเดียวนะครับผมเวลายังมีเหลือเฟือครับในการตีเสมอแล้วได้เตะมุมด้วยนะครับคุณก้า เมสซี่เปิดโค้งลูกนี้ต้องชกไปก่อนเลยครับเบนโต้ กะจะยิงเลยหรือเปล่าครับ เมสซี่การ์ดเขียว ล่างปารีสนะ อีกทีหนึ่งครับ เปิดอีกทีหนึ่งซาก้าเคลียร์ออกไปได้เลยครับบอล2มีตัวเก็บแล้วครับเดียบี้เดียบี้นี่เหมือนจะหายไปจากเกมเลยครับเมสซี่ไม่ยิงครับไอโอโมบอลไปทีหนึ่งบัปเป้วนลูกนี้วนบ้าง จะแต่งเข้าซ้ายแล้วไปวนเข้าขวาเจอลูวิสดักได้แล้วต้องระวังฝั่งของคุณก้าจะสวนด้วยนะครับแต่สวนไม่ได้ครับผมคุณโฟนมาอีกครั้งหนึ่ง double touch แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยในที่สุดก็ทำจนได้นะครับตีเสมอได้นะครับผมคิเลียนเอ็มบัปเป้ล่างปารีสนะครับ เป็นการ์ดเก่ากันเยอะนะครับผมเอ็มบัปเป้ก็ล่างปารีสเมสซี่ก็ล่างปารีสครับโอ้โหแล้วมาตีเสมอได้เบนโต้ครับเซ็งเลยฮะเบนโต้ <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่
After 78 minutes is
ว่าเวลาก็ยังมีอีกพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับ
number 9, Kylian Mbappe.
เรากองทัพตัวสำรองเราตัว super sub เรายังไม่เห็นนะฮะตอนนี้
Kylian Mbappe.
จับบอล double touch เหมือนครึ่งจังหวะนิดนึงนะครับหลบคายวอลเกอร์ได้แล้วก็ยิง
Kylian Mbappe.
เล่นทิศทางแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับล่อเป้า ปั้นไปซ้ายก่อนนะครับโอเดกาดซาร่าเบิร์นมาครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ double touch หนีคายวอลเกอร์นิดนึงครับแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าประตูไปเอาละครับกลับสู่เกมครับเท่ากันใหม่ครับ3-3 แต่เวลามันบีบลงไปเรื่อยๆครับถ้า90นาทีในเกมเสมอกันก็ต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินครับทีนี้ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับตัวทีเด็ดตัว super sub มีเท่าไหร่ขนลงมาให้หมดครับเพราะว่าเดี๋ยวบางตัวมันจะ stamina หมดถึงแม้ว่าเราจะตั้งฟิตหัวเขียว ทุกตัวนะครับโอ้โห สีสันของซีซั่นแบบนี้เนี่ยคือการ์ดที่เราไม่ค่อยได้เห็นหรือบางคนขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นในซีซั่นสายเขียวแบบนี้นะครับการ์ดเก่าๆที่คิดถึงนะครับกลายเป็น อดีตกลายเป็นตำนานไปแล้วนะบางการ์ดนะหาไม่ได้แล้วนะครับพวกการ์ดสโมสรเก่าอะไรพวกนี้นะ เหลือประมาณอีกเท่าไหร่ครับ10 กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ
Number 30,
ประมาณไม่ถึง15นาทีด้วยซ้ำนะครับผม
Messi. Number 20,
เมสซี่ถูกถอดออกไปนะครับผม
Mohamed Salah.
มาซิสกุนย่า ถูกส่งลงมานะครับ
Coming on the field, number 10,
ดูในสนามเอาละกันนะครับลงกันมาหลายตัวซอนฮึมินก็ลงมาครับ
number 19, Son Heung-min. Substitutions taking place.
บอลบุกของคุณก้านะครับ แต่เสียบอลไปแล้วตอนนี้ฉลับเป็นของใครกระโดดเตะลูกนี้โอ้โหบอลเข้าทางโอโม่ครับ เซตใหม่ครับ ฝั่งของคุณโฟนเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับ แล้วเปิดยาวๆมงเช็ดคืนมาที่ไลส์ตวัดไปครับเดนนี่โอโม จับบอล double touch หลุดเท้าไปนิดนึง คิมมิก งัดมาตรงนี้โอ้โหจ่ายบอลไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวบอลงัดบอลโด่ง คือมีความแม่นยำสูงนะครับคู่นี้ดูครับเล่นกันเหมือนง่าย แล้ว เข้าปะทะกันตรงนี้เอ้ยทำไปทำมาเหลือ5นาทีนะครับเนี่ยถ้าเสมอ90นาทีต่อเวลาพิเศษนะครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งก็ยัง จะบุกก็ยัง แหมยังไม่ค่อยกล้าบุกในเกมเปิดนะครับเดี๋ยวบุกไม่ได้แล้วเสียโดนสวนมาตุ้มเลยอาจจะแพ้เลยนะครับผม <laughs> บุกเมื่อชัวร์ตวัดไปลูกนี้ใช้ซอนวิ่งเลยครับลงมาใหม่สดๆโดนประกบ2คน3คนด้วยซ้ำครับเอาบอลกลับคืนมาได้เอาฉลับยังเป็นของคุณก้าเอ้ยคุณโฟนครับผม ได้ครับโรเมโรเอาคืนมาได้เพสุดท้ายจะเป็นของใคร
There will be 3 minutes added time.
มาติเนลลี่ หมุน 1รอบครับทด3นาทีผู้ช่วยผู้ตัดสิน ยกป้ายแล้วครับมันน่าจะมีฉาก cutscene ตัดมาตอนผู้ช่วยยกนิดหนึ่งเนาะ <laughs> โอ้โหเปิดมาสวยมากครับเรามียามาวนนิดนึงเมนเดสไม่เข้าพวดครับยามา รอเพื่อนเติมมาเลยครับเทนอาโนให้ที่ยามาย้อนมาที่ลุยส์ให้มาที่กุนย่ายิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟดอนนารุม่าไม่ถ้าเข้านี่เป็นประตูชัยได้เลยนะครับ เงียบๆอยู่ช่วงท้ายเกมแต่มาได้ลุ้นเพย์สุดท้ายเฉยเลยและทด3นาทีครบแล้วนะครับกลายเป็นว่า ตอนนี้คุณก้าจะแพ้ เอ้ยจะคุณก้าจะชนะหรือเสมอแค่นั้น <laughs> จากช็อตนี้นะครับเปิดเข้าไปครับกิมาโดเท้าซ้ายเคลียร์มาเอาบอลตกตรงนี้ต้องเคลียร์ไปไกลๆก่อนโอ้โหจบ90นาทีครับก็เจ้ากันไปก่อนนะครับ3ประตูต่อ3นะครับผมยังกินกันไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มีต่อเวลาพิเศษครับครึ่งละอีก 15นาทีนะครับ
Volunteers, please report to the staff room immediately.
โอ้ยผมก็เหนื่อยต่อสิครับเนี่ยไม่เป็นไรครับขอให้สนุกขอให้มันผมก็จะลดพยายามลดระดับเลเวลของพลังเสียงลงนิดนึงนะครับแหกปากมากไปได้แต่อารมณ์ก็ยังอยู่เต็มๆนะฮะ
Press.
นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมจบเกมนี้ก็เดี๋ยวขอไปนอนยาวๆ นะครับว่ามันต้องจบนะครับผมเดี๋ยวมีอีกหลายซีซั่นที่ต่อคิวกันอยู่นะฮะ แต่ถ้าวันไหนมันไม่ไหวจริงผมก็ไม่ไหวจริงนะครับ <laughs> เอาชมเกมกันต่อครับ สลับฝั่งกันอีกฝั่งครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้คุณก้ามาบุกจากขวาไปซ้ายนะครับโอ้โหเบิ้ล 1-2 สวยเลยครับแล้วมียาเมาโยกไหมไม่มีบิสนะไม่มีบิสนะไม่มีปั่นนะวนซ้ายวนขวาจะให้ตัวเปิดก็ไม่ให้ครับเบิ้ลมาโอ้โหใจเย็นดังขุนเขาดังน้ำทะเลโยชัวเซ็กซี่ลงมาด้วยนะครับเนี่ยเป็นหน้าปักเอ้าบอลกระชอกแม่ <laughs> กระชอกเด้งเป็นลูกปิงปองเลย <laughs> เอาละครับคุณโฟนส่วนบ้างไหมไม่ได้ปั๊มมาเป็นของใครเป็นของคุณโฟนเลยครับเดบี้โอ้เอ็มบัปเป้ก็ยังอยู่นะครับแต่ตอนนี้บอลเป็นของคุณก้าเลยครับตวัดเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายบ้างแล้วครับผม ไปไดโดซินวาใช่ไหมลงมานะครับแล้วตวัดไปข้างในคุณย่าไม่ถึงอ้าวดักได้ครับไลส์โอชี้ขอบอลแล้วครับทางขวาแต่ไม่ให้ครับให้ที่อาโนดีกว่า ย้อนมาที่ไลส์ครับพยายามปั้นอยู่ครับนวดนวดอยู่ครับไลส์อุขวาสุดมีครับไลส์แต่ยังไม่เลือกครับโดนเหลี่ยมเบียดไว้แล้วโดนดักได้เอาแล้วครับคุณโฟนมาเอ็มบัปเป้พักไว้แล้วโอโบโอ้โหเหลี่ยมโดนประกบ2ตัวครับ double team แล้วออกมาทางซ้ายครับมาติเนลลี่หาตัวฝากไปแล้วครับคุณย่าโอ้โหลงมาต่ำมากนะครับคุณย่าวิ่งพลาดเลยครับตอนนี้ <laughs> คุณย่าไปที่แบร์นาโดออกมาทางซ้ายแล้วครับมาติเนลลี่เพสุดท้ายครับย้อนมา ขายังยาวครับกุนเด้เคลียร์ออกไปได้ครับเกมรับยังเหนียวแน่นอยู่ครับฝั่งของคุณโฟนนะครับ แต่ว่าก็โดนคุณก้ากดนำอย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกมาสู้กันต่อครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังครับสลับฝั่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าผมพูดสลับยังไงก็ต้องขออภัยนะ <laughs> คุณก้าที่เสื้อส้มนะครับมาบุกจากซ้ายไปขวาแล้วนะครับ <coughs> โอ้ย <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันต้องมีผู้ชนะเลยครับวันนี้ แบร์นาโดวนเนี่ยครับดูจังหวะการใช้อนาล็อกนะครับดูเหลี่ยมนะถ้าเข้าพวดปัดพลาดไปนี่คือโดนแทงได้เลยโดนจ่ายไปหลุดได้เลยนะครับฝั่งของคนเข้าคนเล่นเกมรับก็ต้องระมัดระวังนะครับประคองคุมกองหลังดีๆนะครับ นะดูเหลี่ยมการเข้าแล้วงัดลูกนี้ครับซักซี่ สะบัดเต็มศีรษะเลยครับแต่ว่าไม่โดนบอล <laughs> ออกไปทางขวานะครับซอนโอ้ซอนเล่นปีกขวานะครับเนี่ยย้อนมาฝากที่จูดเบลลิงแฮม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 ไปไม่ต่อครับผมยังไงดีไลส์เปิดให้เบลลิงแฮมมงเช็ดมาโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยแม่นแบบนี้หาใครได้หรือเปล่า กิมาโดยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ นะครับต้องมีการตั้งแบ็คให้ เล่นเกมรับอะไรด้วยโอ้โหหลุดเลยครับมาติเนลลี่เอาแล้วครับโอกาสของคุณก้ามาเส้นหลังวนมาไม่เปิดครับให้แบ็คหรือเปล่าย้อนมาโอ้โหแบบนี้เหมือนเดิมครับเพเดิมๆยังไงครับลูกเล็บลูกไม้เดิมๆเล่นสั้นๆในกรอบเขตโทษแล้วหาจังหวะชัวร์จริงๆหาจังหวะชัวร์จริงๆไม่ยิงยิงแบบนี้ เนี่ยพยายามเปาะไปแปะมานะครับจนกว่าจะมีช่องยิงแล้วยิงแบบเล่นทิศทางไม่ต้องงดงามอะไรมากนะครับแต่ได้ประสิทธิภาพเหลือเกินครับเกมบุกของคุณก้าอ้าวอาจารย์ทด0 นาทีครบแล้วแต่ว่าเพนี้ยังมีโอกาสครับคุณก้าปิดบัญชีได้ป่ะติดบล็อกอีกโอ้ยเกือบไปแล้วอาจารย์เกือบโดนประท้วงแล้ว <laughs> ก็จบกันไปแบบยังทำประตูกันเพิ่มไม่ได้นะครับเสมอกันไป3-3นะครับโอ้โหนี่ผมพยายามเซฟเสียงสุดๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมสภาพร่างกาย 100% น่าจะแหกปากแหกคอสุดๆนะครับผมแต่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับมา ดวลจุดโทษตัดสินแล้วครับ <coughs> คุณโฟนจะยิงก่อนเลยครับเอาลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอเล็กซานเดอร์สักคลินครับ <laughs> ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้สังเกตเลย คนแรกของคุณโฟนนะครับอเล็กซานเดอร์เอซักครับดวลกับเบนโต้ครับเอซักยิงไปทางด้านขวา1-0แล้วครับ สะใจเลยทีเดียวเชียวเหงื่อยังไม่แตกเลยลงมา เอาละครับดอนนารุมาเข้าประจำการครับคนแรกของคุณก้านะครับผมเป็นโอ้โหแบ็คนะเนี่ยอเล็กซ์กิมาโดครับผมเลือกยิงตรงกลางดอนนารุมาบอกว่าผมยังไม่พร้อมเลยจานแต่ไม่เป็นไรผมยืนอยู่กับที่ได้เฉยโอ้เซฟได้1ลูกครับ คนที่2ครับมาทิสกุนย่าของคุณโฟนครับ ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำและก็ เอาความได้เปรียบไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเซฟได้1ลูกแล้วนะครับ กุนย่าดวลกับเบนโตครับทางซ้ายเรียบร้อยโอ้ได้เปรียบเห็นแล้วนะครับคุณโฟนตอนนี้ คนที่2ของคุณก้านะครับต้องยิงให้เข้านะครับโอ้แต่ยิงตรงกลางอีกแล้วครับดอนโนมาจะขยับหรือเปล่ารอบนี้ขยับครับแล้วตีไข่แตกได้แล้วนะครับ2-1ครับแต่ว่าคุณก้าต้องเซฟให้ได้ด้วยเพื่อตีเสมอนะครับคนที่3ของคุณโฟนครับซอนฮึงมินครับ ดวลกับเบนโต้ วัดที่ใจนะครับตอนนี้ จิตวิทยาล้วนๆ จะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังยิงทางขวาแล้วกันไม่พลาดนะครับคุณโฟน3ประตูรวดครับ ที่สำคัญคุณก้าต้องไม่พลาดประตูที่2ด้วยนะครับ ยิงลูกนี้ให้เข้าก่อนนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ เลือกแล้วทางซ้ายดอนนารุม่าไม่พร้อมอีกแล้วครับวัดใจว่าจะยิงตรงกลางอีกหรือเปล่านะฮะแต่ว่าวัดใจไม่ถูกครับ แต่ยังตามหลังอยู่นะครับคุณก้าต้องเซฟให้ได้ครับลูกนี้คนที่4ของคุณโฟนครับ โยชัวคิมมิกครับเอ้ยแต่มันเริ่มจากแบ็คมาก่อนเนาะ <laughs> ไม่เริ่มจากกองหน้านะ คิมมิกครับ ยิงตรงกลางโอ้โหนี่จิตวิทยานะครับในใจคงคิดอะไรกันอยู่เนี่ย เอาครับเซฟได้แล้วนะครับคุณก้าและลูกนี้ต้องยิงให้เข้าด้วยนะครับดีแคไลซ์เพื่อตีเสมอครับโอ้นี่ยิงตรงกลางครับโอ้โหดูดิ จิตวิทยาล้วนๆครับดอนนารุม่าคุณโฟนตอนนี้คือก่อนหน้านี้ก็ยืนตรงกลางดักรอแล้วนะครับ จะยังไงต่อไปนะครับตอนนี้ 3-3 ครับคนที่4อเล็กซ์เบเลงเกอร์ครับของคุณโฟนทางซ้ายครับ ถ้ายิงไม่เข้าแพ้นะครับคุณก้า ยิงทีหลังก็จะเสียเปรียบตรงนี้นะครับผมต้องยิงให้เข้าเพื่อตีเสมอแล้วครับผมกาเบรียลมาติเนลลี่ เรียบร้อยจะยิงตรงกลางกันอีกหรือเปล่า ต่อไปจะเป็นเซตันเดสนะครับผมจูดเบลลิงแฮมครับคนที่6ของคุณโฟนเลยครับดวลกับเบนโต้ครับจูดยิงอ้าวติดเซฟแล้วโอ้โหตอนนี้สถานการณ์กลับมาที่คุณก้าเลยครับ ถ้ายิงเข้าโอ้โหวีและบุรุษของเมืองแมนเชสเตอร์ <laughs> โยชัวเซิร์กซี่ครับดวลกับจิริติดอนโนรุมาครับเข้าเพื่อชนะ เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับเซิร์กซี่ครับดวลกับดอนนารุมาคุณก้าเลือกแล้วทางซ้ายดอนนารุมายืนตรงกลางอีกแล้วครับโหจิตวิทยาล้วนๆกับคู่นี้ในการยิงจุดโทษนะครับ นึกว่าจะได้เห็นการดวลไปถึงนู่นประตูเลยนะครับแต่ก็งงว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่กองหลังไม่ได้เริ่มกองหน้านะครับเหมือนกองหลังวนมากองหน้าอาจจะเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแผนนะฮะเปลี่ยนแผนระหว่างเล่นด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวสำรองอะไรด้วยในตัวนะครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศซีซั่น207นะครับคู่สายบนนะครับผมระหว่างคุณก้ากับคุณโฟนนะครับสุดท้ายก็เป็นคุณก้านะครับ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับก็ลุ้นแชมป์สมัยที่2นะครับเคยได้แชมป์มาแล้ว1สมัยนะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายล่างนะครับสายล่างก็ของแข็งเหมือนกันนะครับผมระหว่างคุณน็อตนะครับพบกับคุณบิ๊กนะครับแชมป์เก่าทั้ง2ท่านเลยนะครับสายล่างนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าเสียงมันไม่ได้แหกปากแบบ 100% เหมือนกับคลิป BCL ที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่แค่นี้ก็อารมณ์ก็เต็มๆแล้วนะครับแต่เสียงมันไปแค่นี้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ